สวัสดีค่ะ บ่ายๆวันนี้อากาศดีๆนะคะ ร้อนมากนะคะ แต่บ่ายแบบนี้ค่ะ ความร้อนทำให้เราเหนื่อยล้านะคะ วันนี้ก็เลยจะพาพวกเรามารีวิวร้านกาแฟค่ะนะคะ ในช่วงเจ๊โอชวนชิมอีกแล้วนะคะ ไปรีวิวร้านกาแฟกันค่ะว่าในจังหวัดระยองนะคะ มีร้านกาแฟที่อร่อยอร่อยที่ไหนบ้างนะคะ เพราะเขาบอกว่าระยองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทุกๆเสาไฟฟ้าจะมีร้านกาแฟนะคะ แต่ร้านนี้ถ้าเด็ดยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยวันนี้เจอเจ้าของร้าน อันนี้อยากรู้ทำไมแก้วหนึ่งสามร้อยแพงจัง
ตัวนี้จะเป็น ซี โอ อี ค่ะ Cup of Excellence ของเอ่อเป็น rank ยี่สิบเอ็ด
มันมีแรงด้วย
ใช่เขาจะมี ranking ค่ะ ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเงี้ยอันนี้ที่ยี่สิบเอ็ด
หรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันเลย
ตัวนี้จะนุ่มๆทานง่ายค่ะ
นุ่มนิ่ม
ฟรุ้งฟริ้งหน่อย แต่จะมีรสเปรี้ยวนะคะแต่จะมีเปรี้ยวแรง
ทาน อืม นี่นะคะ เจ้าของร้าน
เอ่อของจิ๊บเป็นกรรมการค่ะถือ license World
อ๋อ อืม
ค่ะ
นะคะ เป็นกรรมการสำหรับที่ชิมในเรื่องของ taste รสชาติของกาแฟ แล้วก็ของพี่จิ๊บนี่เปิดร้านสอนด้วย เปิดสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เป็นคลาสสอนเรื่องอะไรบ้างคะ
มีหลากหลายเรื่องค่ะ จะแบ่งเป็นอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่า drip เนาะ แล้วก็จะเป็นการใช้เครื่องก็จะเรียกว่า barista class ค่ะ ก็เป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็จะเป็น
อืม
sensory เป็นการรับรสค่ะ
อืม
ยกเว้นว่าบางท่านจะต้องการมีอะไรพิเศษเนี้ยค่ะ ก็สามารถคุยเพื่อที่จะทำคลาสที่เหมาะสำหรับตัวเองได้
อ
ค่ะ ว่าแบบสนืใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมอะไรประมาณนั้นค่ะ
ม อืม อันนี้คือใส่อะไรคะ
ตอนนี้จะเป็นแก้วสามชั้นค่ะ ชั้นนอกสุดกับชั้นในสุดจะเป็นน้ำแข็ง พอเราผ่านความร้อนตัวกาแฟที่ร้อนๆเข้าไปอะค่ะ ตัวกาแฟเราก็จะเย็น เวลาเรานำไปใส่น้ำแข็งน้ำแข็งเราจะได้ไม่ละลาย
อืม ตัวนี้เป็นกาแฟเย็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ล้ำเลิศค่ะนะคะ งั้นอยากกินร้านนี้แบบมีเวลานะ ต้องมาช่วงวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุด
อ่าใช่
จะได้มีเวลาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ แต่บอกเลยว่ากาแฟหลากหลายและเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะ ใครที่บอกว่า อุ้ยกาแฟกินได้สองสามแก้วนะ ไม่มีง่วงไม่มีหลับนะคะ ไอ้หลับแน่นอนนะคะ ไม่เข้ม มา มาให้มาลองท้าให้มาลองร้านนี้นะคะ แล้วยูจะรู้ว่ากาแฟดีๆในระยองมีจริงนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอาไว้ ไว้เดี๋ยวขอโอกาสพี่จิ๊บมาทำคลิปเต็ม
อืมได้เลยค่ะ
อ่า มาทำคลิปเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะรีวิวกาแฟทุกร้านแล้วให้พวกเพื่อนๆได้ชมว่าร้านไหนเด็ดที่สุด
อืมมีรสนิยมในการทานกาแฟค่อนข้างหลากหลายค่ะ อย่างตัวคู่ฝาเขียวที่เห็นเยอะๆเนี่ย ก็จะมีแต่ละขวดเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่ชื่นชอบขวดนั้นๆรสนั้นๆใช่ค่ะ
อืมแสดงว่ากลุ่มลูกค้าฝาเขียวจะเยอะ
สังเกตว่าฝาเขียวประมาณแบบสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ฝาชมพูมีสามเองอะ
ลองดมเล่นก็ได้ค่ะว่าทำไมเขาถึงชอบอะไรที่แบบว่า
จริงๆกลิ่นมันหอมค่อนเยอะนะคะ
ใช่แต่ว่าเราจะต้องแบบเหมือนกับว่าโอเคกับ
โอมาดมบ่อย
acid หน่อยมันเหมือนกับเวลาเราทานน้ำผลไม้อะค่ะมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
อืม มันก็มีเอกลักษณ์ของมันแต่ละตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนท้ายเขาจะจบเป็นเหล้านิดนึงค่ะตอนนั้น
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะไปหาตัวที่ใช่
มันก็แปลกดีก็แปลกดีค่ะพี่คือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะโอ้ทานได้ทุกตัวเลยนะแต่ไม่สามารถทานวันเดียวได้หมดไง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถ้าทานหมดนี้ก็ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้
ตัวนี้ก็จะหอมดีนะคะ ตอนต้นเนี่ยจะเป็นแบบ tropical fruit ผลไม้สีเหลือง ตอนจบท้ายก็จะเป็นเหล้า อันนี้กำลังพยายามหาว่าตัวไหนแบบมีความเป็นเหล้าอืมตัวนี้ตัวนี้ก็เหล้าเลย
อื ม เออ
อืม
กลิ่นเหมือนวิสกี้
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็จะเหล้าเลยเป็นกรัม
หอม ได้เลยได้เลย อืม
ตอนนั้นโคลัมเบีย aged rum ค่ะ
เอชหลังอือฮึ
โคนโคลาเบต
สุด
นี่ค่ะ
ดมก็ ตื่นละ
กาแฟเหมือนกันค่ะ แต่เพียงแต่ว่าพอขวดเต็มเนี่ยเราก็ใส่กล่อง
อ
แต่สังเกตว่าตัวนี้จะแบบมีราคาแพงนิดนึง
ืม ใช่ใช่อันนี้สองร้อยห้าสิบ
ใช่ตอนนี้ใช่ค่ะ เปิดดมได้
อืม
ตัวนี้ค่อนข้างจัดจ้านหน่อยค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตระกูลในที่พัก ซึ่งที่ร้านก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ ลองดมได้เลยสังเกตว่าแค่เปิดถุงก็กลิ่นมาแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งตระกูลในที่พักของเราจะมีหลายเกรด ตัวนี้คือตัวเริ่มต้น แล้วก็จะมีตัวนั้นนะคะรูบี้แปดร้อยบาท คาโมพันห้ายูโซก็สองพันห้าค่ะ
อ๋อ
ต่อแก้วนะคะ
อ๋อ
ราคาต่อแก้ว
เดี๋ยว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 เอา แก้ว แก้ว มีใครให้ทำรีวิวให้เราคอมเมนต์นะคะให้เรามาลอง นะคะ ถ้าใครท้าให้เรามีมีคอมเมนต์มาว่าอยากกินให้เราชิมสองแก้วนี้บอกมานะคะเราจะมาชิมให้นะคะแก้วละนะคะพวกเราไม่ใช่ต่อกรัมหรือต่อแก้วละ สุดยอด มันมีความเด็ดยังไงพี่
จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเลยค่ะ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้ดมแล้วมีความรู้สึกว่ามันแบบมากกว่าตัวนี้ไปอีกเนาะ
อืมอืมใช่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 
ประมาณนั้นเลยค่ะ
อืมแล้วแล้วตัวเขาเรียกอะไรนะระดับความเข้มของของ
คั่วอ่อนค่ะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะคั่วอ่อนหมดเลย
อืมเพราะว่าจะเน้นที่กลิ่นของมันถูกไหมมันก็เลยจะไม่ไม่คั่วเข้มมากจนเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะ เราไม่ต้องการกลิ่น roasty เพื่อให้มากลบ character ของตัว origin ของเม็ดอะค่ะ
อื
เพราะว่าเวลาเราคั่วเข้มไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะ
ม
มันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกัน สังเกตว่าแต่ละขวดเมื่อสักครู่ที่ดมอะค่ะ
อืม อ่ะเรามีคล้ายๆกัน
จะมีกลิ่น ใช่ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างคล้ายกัน เนื่องจากเป็นกลิ่นของ roasty เป็นการคั่วค่ะแต่ว่าถ้าเราเริ่มมาที่ฝาเขียวพวกคั่วอ่อนเนี่ย
อืม อืม
เราจะสังเกตได้ว่าแต่ละขวดจะกลายเป็นไม่เหมือนกันเลย
อืมทีนี้พอพูดถึงความเข้มที่ว่ามีคาเฟอีนเยอะน้อยนี่คือทุกตัวมี
ไม่ต่างกันมากขนาดนั้นค่ะ ถ้าในระดับหนึ่งแก้ว
อืมถ้าในระดับหนึ่งแก้วคือไม่ต่างกัน
ใช่ ยกเว้นว่าถ้าเทียบอาราบิก้ากับโรบัสต้าอันนั้นถึงจะต่างกัน เพราะตัวโรบัสต้า
เอ่ออันนี้คือข้ามสายพันธุ์
ใช่ ถ้าอาราบิก้าที่เราขายอยู่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ ก็คือจะไม่ต่างกัน แต่ว่าถ้าเทียบกันกับโรบัสต้าเองเนี่ยจะมียีนตัวของเขาเองอะคาเฟอีนเป็นสองเท่าของอาราบิก้า
โรบัสต้า
ดังนั้น ใช่ ถ้าเราท อาราอาราบิก้าค่ะหนึ่งแก้วจะเหมือนกับครึ่งแก้วของโรบัสต้า
อืมและอันในนี้ในตระกูลไหนที่เป็นโรบัสต้าไหมคะหรือว่ามีมีแต่อะไร
ไม่มีเลยค่ะของร้านเราจะเป็นอาราบิก้า
อื
ค่ะ
มโอเคงั้นวันนี้เราชิมกันเลยดีกว่าว่าจะชิมตัวไหนดีอยากชิมตัวไหนคะ
เอาตัวไหนดีคะ
จริงๆหนู หนูเป็นคนที่ชอบกินแบบเข้มๆอ่ะ
ถ้า ถ้าเข้มแต่ว่าอยากลองแนะนำตัวนี้ค่ะตอนนี้จิ๊บตั้งใจสร้างเป็นตัวนี้ขึ้นมาชื่อ
อ่า อ่าฮะ
Fly Me to the Moon
ว้าวอุ้ยน่ารัก
อ่า ลองชิมก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยบอกว่าเป็นยังไง
เหมาะกับหน้าตา อยู่ชื่ออันนี้ชื่อนะคะชื่อชื่อชื่อ